เรื่องย่อ
Scream หวีดสุดขีด 6 เหล่าผู้รอดชีวิตจากการสังหารโหดของโกสเฟสได้ตัดสินใจทิ้งเมืองวูดโบโรเอาไว้เบื้องหลัง เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในมหานครนิวยอร์ก โดยที่พวกเขาก็ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันว่า สิ่งที่กลัวที่สุดได้ติดตามมาหลอกหลอนพวกเขาถึงเมืองใหญ่แห่งนี้ด้วย
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
Scream หวีดสุดขีด 6
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ